สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำการประเมินตัวเอง ว่ามีความเสี่ยงต่อการติดโรคเชื้อโรค โควิด -19 มากแค่ไหนนะครับ เป็นแบบประเมินของโรงพยาบาลราชวิถี ถ้าใดที่ต้องการจะตรวจสอบตัวเองประเมินตัวเองก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยครับว่าทำอย่างไร เขาก็จะมีให้เราเลือกภาษานะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปเลยครับ สามารถตอบคำถามได้เลย แต่ถ้าเป็นประเทศอื่น เขาก็สามารถเลือกภาษาได้ครับ ผมลองกดดูที่เลือกภาษาไทย ก็ขึ้นมาครับ เขาจะบอกว่ากรุณาให้ข้อมูลตามความเป็นจริงเพื่อประโยชน์ของท่าน การมาที่โรงพยาบาลโดยไม่มีความจำเป็น ทำให้ท่านเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ มีประเทศไหนบ้างท่านก็ลองอ่านดูนะครับ ต่อไปก็เป็นคำถาม ในช่วง 14 วันก่อนหน้า ท่านมีประวัติเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือไม่ดังนี้ ข้อ 1 ท่านเดินทางหรืออยู่อาศัยในพื้นที่ที่มีรายงานระบาดต่อเนื่องของโควิด -19 ใน 14 วันที่ผ่านมาหรือไม่ แล้วก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ นี่ดูได้จากตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าเกิด เราไม่ใช่นะครับ ก็ตอบว่าไม่ใช่ แต่ถ้าใช่ สมมติว่าใช่นะครับ กดติ๊กเข้าไป เขาก็จะมีบอกประเทศให้เลือกนะครับ เราก็เลือกประเทศ สมมติว่ามาจาก เกาหลีใต้แล้วกันนะครับ มาจากเกาหลีใต้อ้าว ต่อไปก็จะเป็นวันเดือนปีที่เดินทางกลับมานะครับ แล้วกดเลือก สมมติสักวันที่ 15 แล้วกันนะครับวันที่ 15 แล้วกัน ข้อ 2 ท่านเป็นผู้ประกอบอาชีพ สัมผัสใกล้ชิด กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ สัมผัสใกล้ชิดหมายถึงสนทนาในระยะน้อยกว่า 1 เมตร หรือว่าคุยกันใกล้ๆนะครับ และนานมากกว่า 5 นาที หรือว่าถูกไอจามใส่ โดยไม่มีการป้องกัน เช่นใส่แมสหรือเปล่า ถ้าเราตอบว่า ถ้าเราถูกจามไอใส่เราก็ตอบว่าใช่นะครับ ถ้าไม่โดนไม่ถูกจามไอใส่ก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ สมมติว่า ผมตอบว่าใช่แล้วกันนะครับอ้าว เขาก็จะมีช้อยต่อให้เราเลือกครับ กลุ่มอาชีพเราก็เลือกกลุ่มอาชีพลงไป สมมติเป็น เอาเป็นอาชีพสถานบันเทิงแล้วกันนะครับ สถานบันเทิง ระบุเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพ เราก็เรียกว่าเป็นสมมติเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วกันเนาะเป็น พนักงานเสิร์ฟอ้าว เป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับ ข้อ 3 มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันการติดเชื้อโควิด -19 ในระยะ 1 เมตรหรือไม่นะครับเขาก็ถามและนานกว่า 5 นาที และโดน ไอจามใส่โดยไม่ได้ป้องกันหรือไม่ นี่ครับถ้าเราไม่ได้ถูกเขาไอจามใส่แล้วก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับถ้าเรา ถูกจามไอใส่แล้วก็ตอบว่าใช่อ้าวนี่เขาก็จะถามต่อนะครับว่า ระบุความสัมพันธ์กับผู้ป่วย เป็นอะไรกันนะครับแล้วก็ตอบว่าสมมติว่าเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วกันนะครับเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์ เอาเป็นพ่อแล้วกันนะครับเราเป็นเอาเป็นเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนแล้วกันนะฮะ เป็นเพื่อนนะครับ ท่านใกล้ชิดผู้ป่วยประเภทใดนะครับอ้าว ถ้าเราตอบถ้าเราไม่แน่ใจครับก็ตอบว่าไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเป็นโควิด -19 หรือไม่นะครับเราไม่แน่ใจก็ตอบว่าไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าเขาเป็น คนที่ว่ายืนยันในการติดเชื้อแล้วแล้วก็ตอบว่าตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่กำลังรอการผลตรวจนะครับถ้าเขาเป็นคนไหนก็เราก็ติ๊กไปนะครับ พอสมมติว่าเป็น ผู้ป่วยที่กำลังรอตรวจผลแล้วกันนะครับ ข้อ 4 เป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือสาธารณสุข ที่สัมผัสผู้ป่วยเข้าเกณฑ์ตรวจสอบ โควิด -19 หรือไม่ อันนี้ ผมไม่ได้เป็นนะครับสมมติว่าผมไม่ได้เป็นนะครับ ก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ ข้อที่ 5 มีประวัติไปสถานที่คนหนาแน่นในช่วงเวลามีคนติดเชื้อเช่นสนามมวยลุมพินี ราชดำเนินและสถานบันเทิง หรือสถานที่ที่มีรายงานติดเชื้อโควิด -19 ตอนแรกผมบอกว่าเป็นทำงาน สถานบันเทิงนะครับก็ตอบเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าใช่นะครับ ถ้าใครไม่ใช่ก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ นี้ผมทำการทดสอบก็ตอบว่าใช่นะครับ อ้าว ต่อไปก็เลือกสถานที่นะครับเป็นสถานที่ ก็ตอบเป็นสถานบันเทิงนะครับเพราะผมทำงานสถานบันเทิงเนาะเป็นพวกอันนี้สมมตินะครับ ก็ตอบไปสถานบันเทิงอ้าว ตรงนี้ที่ไหนแล้วก็ระบุไปนะครับสมมติเป็น ผับแล้วกันนะครับ ต่อไปก็เป็นเดือนปีที่ไปมานะครับครั้งล่าสุดที่ไปมา ก็จะเป็นวันที่ 20 แล้วกันนะครับ ต่อไปก็ ท่านมีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่ ถ้าหากไม่มีอาการ ไม่ต้องทำเครื่องหมายใดๆนะครับ สำหรับนี้นะครับก็มีไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอ หายใจลำบาก อันนี้ถ้าเราไม่เป็นอาการใดๆก็ตอบว่าไม่เป็นนะครับไม่ต้องติ๊กเครื่องหมายใดๆลงไป นี่ผมสมมติว่ามีไอแล้วผมสมมติว่ามีไอแล้วกันนะครับมีไออ้าว แล้วก็มีเจ็บคอด้วยนะครับอ้าวสองอย่าง ต่อไปก็เป็นอายุ อันนี้พิมพ์ลงไปนะครับ50สมมติผม50 ปีนะครับ ท่านจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ในปัจจุบันคือจังหวัดไหนนะครับ แล้วก็เลือกลงไปสมมติผมอยู่ที่ กรุงเทพมหานครแล้วกันนะครับกรุงเทพมหานคร เลือกอำเภอครับ สมมติว่าเป็นบางกอกน้อยแล้วกันนะครับ บางเขตบางกอกน้อย เขาก็จะถามต่อไปว่า แบบสอบถามนี้เป็นการประเมินเบื้องต้นเท่านั้น การตัดสินใจตรวจหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการซักประวัติเพิ่มเติมและดุลพินิจของแพทย์ พยาบาลเป็นหลักนะครับ ในสถานการณ์ที่ท่านไม่ประจำไปประจำนะครับ มีคนที่สนิทใกล้ชิดกับท่านหรือมีอาการไข้ ไอน้ำมูก เสมหะมากกว่า5 คนพร้อมกัน ในช่วง เวลาภายในสัปดาห์นี้หรือไม่ สมมติตอบว่าใช่นะครับสมมติว่าถ้าเกิดท่านไม่ได้ใช่ครับไม่เคยไม่มีนะครับก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าใคร มีนะครับใครเจอก็ตอบว่าใช่นะครับสมมติว่าผมตอบว่าใช่แล้วกัน เขาก็จะมีช้อยต่อว่า ระบุประเภทของสถานที่นะครับแล้วก็ระบุสถานที่เป็น สมมติว่าเป็น โรงแรมแล้วกันนะครับเป็นโรงแรม อันนี้เราก็ระบุไปนะครับเป็นโรงแรมไหน เป็นโรงแรมอะไรแล้วก็ระบุลงไปนะครับเป็นชื่อของโรงแรมนั้นนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป เสร็จแล้ว ถ้าเราจะทำการประเมินจริงๆนะครับถ้าเราจะตรวจสอบจริงๆแล้วก็สามารถที่คลิกที่ทำการประเมิน ก็เป็นการทำการประเมินจริงๆนะครับ สำหรับผมก็เป็นการตรวจสอบระบบหรือว่าเป็นการ ทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องดูนะครับ ผมก็จะกดที่ ทดสอบระบบ กดลงไปครับทดสอบระบบ เขาก็จะตอบมาว่า คุณมีความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อโรค โคโรนาไวรัส 19 นะครับ แต่ยังไม่มีความจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาโรคนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ เพราะถ้าเราไปนี่ อาจทำให้เราติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผลการตรวจสอบ ไม่ยืนยันได้ว่า ไม่ติดเชื้อนะครับ อาจจะอยู่ในระยะฟักตัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกักตัวอยู่บ้านก่อนนะครับ สัก14 วันตามกำหนดนะครับ ไม่ควรไปไหน แต่ถ้าหากว่าเรามีอาการ ไอไข้หรือจมูกไหล เจ็บคอ หายใจไม่สะดวก ก็ไปพบแพทย์ ตามสิทธิ์ที่ใกล้นะครับ ตามที่โรงพยาบาลที่ใกล้ หรือสอบถามกับกรมควบคุมโรค ที่สายด่วน 1422 ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถดูคำแนะนำทางด้านล่างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็กดการปฏิบัติตัวทำอย่างไรการปฏิบัติตัว เขาก็จะมีบอกนะครับว่าเราควรทำการอย่างป้องกันอย่างไรบ้าง เราก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ครับ เมื่ออ่านรายละเอียดเสร็จแล้ว เราก็ กดกากบาทไปครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะตรวจสอบ การควบคุมโรคได้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ประวัติต่างๆนะครับของ เชื้อไวรัส 19 ให้เราดูนะครับ เราก็ต้องการดูข้อมูลไหนเราก็ดูกันนะครับ
กับประเด็นคำถามที่ถามว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางไหนนะครับก็จะมีความสับสนระหว่างว่ามันสามารถติดทางอากาศได้ไหมหรือติดทางละอองฝอยนะครับตรงนี้อยากจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาติดต่อทางละอองฝอยน้ำลายน้ำมูกนะครับที่กระเด็นออกมาจากตัวผู้ป่วย นะครับตอนนี้ จะไม่ติดต่อทางอากาศนะครับการติดต่อทางอากาศเนี่ย โอกาสเกิดขึ้นน้อยมากในสภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้ประชาชนกังวลจนเกินไปเกี่ยวกับเรื่องข่าวว่ามันจะแพร่ระบาดทางอากาศหรือเปล่านะครับยืนยันอีกครั้งนะครับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาติดต่อทางละอองฝอยน้ำลายน้ำมูกนะครับที่กระเด็นออกจากตัวผู้ป่วยครับ
ครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับสำหรับการประเมินตัวเอง ว่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรค โควิด -19 หรือไม่ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ต้องการจะตรวจสอบตัวเองก็สามารถคลิกลิงก์ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ